สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ kanakiss ค่ะ และในวันนี้นะคะคะน้าก็มีชวิงนี่เลยค่ะ เป็นสกุชชี่เห็ดยืดนะคะ เดิมทีเนี่ยมันเป็นพวงกุญแจที่คะน้าเนี่ยใช้มาก่อนค่ะ และแน่นอนว่ามันชื่อเห็ดยืดนะคะ มันต้องยืดได้แน่ๆ ก็จะยืดได้ตามอย่างที่ทุกคนเนี่ยเห็นเลยนะคะ แล้วคะน้าเนี่ยอยากบอกว่าเจ้าเห็ดยืดอันนี้เหมือนเห็ดจริงมากๆเลยค่ะ ทั้งผิวแล้วก็ทั้งสีสันนะคะ เหมือนของจริงมาก แต่ในวันนี้เนี่ยคะน้าเนี่ยไม่ได้มารีวิวเจ้าสกุชชี่เนี่ยธรรมดานะคะ เพราะว่าคะน้าเนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็นค่ะ คะน้าเนี่ยอยากรู้ว่าภายในสกุชชี่มีอะไรอยู่ใครอยากรู้เหมือนคะน้าบ้างคะยกมือขึ้นหน่อย โอ้โห ไม่มีใครยกเลย <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะคะน้าก็จะมาตัดสกุชชี่เนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าภายในเนี่ยมีอะไรบ้าง ขอร้องเลยนะคะว่าไม่ต้องดราม่าเนาะ เพราะว่าเจ้าสกุชชี่ตัวนี้เป็นสกุชชี่ที่คะน้าเนี่ยซื้อมาเองนะคะ แล้วก็ซื้อมานานมากแล้วด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ ก็อยากจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกัน ไม่ได้มีเจตนาอื่นๆใดๆแอบแฝงนะคะทำเพราะอยากรู้จริงๆค่ะ ปิ้งและนี่ค่ะคะน้าก็จะใช้เจ้ากรรไกรอันเล็กเนี่ยนะคะ มาตัดค่ะ เหตุผลที่ใช้อันเล็กก็คืออันใหญ่เนี่ยมันอาจจะตัดแบบไม่สะใจนะคะ เพราะว่าแบบเหมือนตัดชึบเดียวมันก็ขาดใช่ไหมคะ คะน้าก็เลยเลือกอันเล็กๆดีกว่าค่ะ ค่อยๆแซะไปค่ะ เอาละค่ะ มาลงมือตัดกันเลยดีกว่า คะน้าจะเริ่มตรงตูดมันนะคะ เข้าแล้ว นี่ค่ะ โอ้ยเห็นอะไรไหม โอ้ มีอะไรขาวๆอยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวตัดไปก่อนนะคะ โอ้ ดูสิคะ ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ มันคืออะไร อยากรู้ก็ต้องตัดค่ะ ฟึบ นี่นะคะ ตูดเจ้าเห็ดพอตัดมาเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อะไรก็ไม่รู้ คือมันเป็นยางๆนะคะ และไส้ด้านในของเจ้าตัวเห็ดเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นสีขาวๆค่ะ บีบออกมา อิช โห อะไรเนี่ย มันเป็นสีขาวๆค่ะ ขาวๆแล้วก็นิ่มๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวมาตัดเจ้าเห็ดนี้กันต่อดีกว่าค่ะ มันนุ่มนิ่มมากๆเลยนะคะ เหมือนเห็ดจริงสุดๆเลย โอ้โห เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นไอ้เจ้าไส้สีขาวๆนะคะ เทออกมาให้หมดเลย ต่อมาก็ตัดหัวเห็ดเลยค่ะ โอ้โอ ควักเอาไส้ออกมาให้หมด นี่ก็เป็นเจ้าไส้นะคะที่อยู่ด้านในเจ้าเห็ดยืดค่ะ อยากบอกว่าสัมผัสมันเนี่ยเหมือนดินเบามากๆเลยนะคะ คะน้าก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอะไร แต่คิดว่ามันเหมือนดินเบามาก มันจะนิ่มๆเบาๆค่ะ แล้วก็จะมีความชื้นนิดหน่อย และส่วนเจ้าเห็ดนะคะ พอผ่าไส้ออกมาแล้วเนี่ยก็จะแผ่ได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ ยืด อุ้ยยังยืดได้อยู่แฮะ ยืด ตัดเห็ดเล่นอีกหน่อยดีกว่าค่ะ ฟึบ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 ไหนๆก็ตัดแหละ เอาละค่ะจบแล้วนะคะสำหรับการตัดเจ้าสกุชชี่เห็ดยืดค่ะ ทุกคนก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าด้านในเจ้าเห็ดยืดเนี่ยมีอะไรอยู่ ก็จะเป็นเจ้าตัวขาวๆนี่เลยค่ะ ขาวๆนิ่มๆนุ่มๆนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจค่ะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวพอเล่นเสร็จเนี่ยนะคะคะน้าก็ไปล้างมือค่ะ แล้วก็จะเอาทุกอย่างเนี่ยทิ้งเลยค่ะ ไม่ได้เก็บไว้นะคะ เอาละค่ะ คงจะต้องบอกลาเจ้าเห็ดยืดแล้วนะคะ เจ้าเห็ดยืดฉันลาก่อนนะ ขอให้เจ้าไปเกิดเป็นเห็ดใหม่ละกัน เอาละค่ะ วันนี้คะน้าคงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ